โอเคครับก็ สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมเทพอีท คนเดิมเพิ่มเติมนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นแรงแพลตตินัมนะครับ ซึ่งเราก็ปั่นมานะครับ จริงๆมันมี คือว่า เวลาเล่นนะครับ มันจะมีให้แบนสนามนะครับ ซึ่งการแบนสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้เลยนะ ว่าต้องแบนยังไงอะไรแบบไหน ด่านไหนอยากเล่น นะ อ่าไอ้ด่านที่ผมไม่อยากเล่นก็อันนี้ อ่า ผมก็แบนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลือกคนอื่น จริงๆสามารถสละสิทธิ์ได้นะครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เนี่ยเวลาแบนแล้วโอ้โห ด่านนี้อีกแล้วเหรอ นะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการที่ วิธีการที่จะได้เนี่ย เอ เวลาแบนแบนสนามนี้นะครับ ก็คือหนึ่งอย่างน้อยต้องขึ้นแรงแพทนะฮะ จริงๆผมคิดว่าน่าจะขึ้นต้องขึ้นไดมอนด์หรือเปล่า แต่แรงแพทก็มีแบนแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีผลตั้งแต่โกหนึ่งครับ โกหนึ่งนี่ก็เริ่มแบนกันแล้วนะ เออ เป็นบางครั้งนะครับ นะ ในการแบนสนามนะครับ เออ ผมก็เคยทดลองเล่นแล้วนะครับ เล่นสิบตานะครับ ก็คือ มีโอกาสที่ไม่โดนแบนนะครับ แค่สามตาเท่านั้นนะฮะ มา แรงแพทตึงๆฮะตอนนี้ ด่านนี้เคยแข่งสี่สนามแข่งไปแล้วนะ ก็ทำคลิป เอ้ยไม่ทำคลิปไปแล้วบอกไปแล้วแหละนะ ให้เขาแซงไปก่อนฮะแรกๆ เดี๋ยวเราต้องใช้ ทำสเปซอีกสองครั้งแน่นอน อย่างนี้ฮะ เล่นได้เท่าที่อยากเล่นนะครับ นะ เหมือนจะเก็บ stack ไอ้ด่านนี้ไม่ต้องเก็บ stack หรอกผมว่าไอ้ข้างบนอะ เพราะว่ามันจะทำให้เปลือง เปลืองในตัว boost นะฮะ อันนี้ก็คือยิบตาแล้ว มาดิ มา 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 ไม่ต้องไป มึงอะไม่ต้องไป เออ พี่หนึ่ง <laughs> ไม่ต้องสู้แล้วไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย มุดแซงอยู่ได้ <laughs> นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยกจริงๆอ่ะ ด่านห้าดาวไม่ค่อยออกนะ แรงแพทน่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแรงไดมอนด์อ่ะ ออกนะครับ และด่านพวกห้าดาวหกดาวอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่เจอนะ ส่วนใหญ่ก็เจอตะมูลทั่วไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเล่นในอีกสักตาหนึ่งนะนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็เล่นตามชิวๆฮะ นะ เวลาแรงนะครับ ไอเล่นแรงนะ นะครับ มันจะมีช่วงของมันนะ ทุกวัน หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เวลาเราอยู่นาทีท้ายนะครับ มันจะไม่ลดนะครับ คะแนนยังไม่ลดนะ เราจะสามารถผ่านได้ไวขึ้นนะครับ นี่ขนาดรถเช่านะ ของผมอะ โอเค จากนี้ขอเปลี่ยนเป็น City Eleven นะครับ มันช้าครับ <laughs> แล้วคลิปมันจะยาวนะ กำลังดาวน์โหลดวิดีโอฮะ อ่า เออ ผมว่ามันแปลกๆนะ ไปก่อน <laughs> โอ้ยโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกับชายลึกลับอีกแล้วนะฮะ คือเมื่อกี้มันห่างจาก Wi-Fi นะครับ แล้วมันไม่โหลดนะ ไม่รู้เกมเริ่มไปยังวะ <laughs> ผมว่าเกมมันเริ่มไปแล้วล่ะ เออ ผมก็ว่าอยู่ <laughs> นะ จริงๆชายลึกลับอะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดอย่างรุนแรง <laughs> มันจะมีสี่จุดตุลเทพแหละนั่นมันคือผู้พันเลนนะฮะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่จะมีสี่จุดตุลเทพนะครับ มี มีด็อกเตอร์อันนี้นะครับ ผู้พันเลนนะครับ แล้วก็มี คล้ายๆแฮร์รี่ผมแดง แล้วก็โฮแลนซ์นะฮะ สี่จตุรเทพนะครับ มันก็จะ random ทุกวัน ถ้าเราเล่น rank นะ แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะยังไงไง เออ ผมก็มี sense ส่วนหนึ่งอะนะ โอเค ด่านนี้นะครับ เราจะ แบน City Eleven อีกว่าเหมือนเดิมนะ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยเรียบร้อย มันไม่ drop ไปแล้วผมว่า <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้โหลดนะ <laughs> โหลดไม่ได้ แล้วก็เกมเริ่มไปแล้ว มาอีกสักตาหนึ่งนะ นะครับ คลิปนี้ก็เป็น อะไรวะ สอนวิธีเล่นนะฮะ การแบนสนามนะฮะ เมื่อคุณ คิดว่าไม่อยากเล่น <laughs> แหม หาไปเลย อย่างเงี้ย จริงๆก็แอบเสียดายนะ เผื่อได้ออกคลิปอะไรเงี้ย ก็ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวก็ทำไฮไลท์เอา <laughs> ไฮไลท์ เมื่อกี้กด เผลอกด ซี ดับเบิลยู Boot เอ้ยนั่นด้วย ลำแสง อืม เกือบไม่ได้ขึ้น จริงๆด่านนี้เคยเจอชายลึกลับไปแล้วนะ ก็คือด็อกเตอร์ สเตนนะ เออ แต่ไม่ได้อัดนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ว่ามาได้ไงวะ อะไรเงี้ย เกมนี้ชิวๆเลยนะ จริงๆถ้าเล่นแรงอาจจะเจอทุกวันวันละครั้งนะ ตอนนี้ชิวๆเลยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ อือหือ ผ่าน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ อืม ก็เสียดายนิดนึงนะที่ ตานั้นไม่ ตาที่สองไม่ได้เล่นนะครับ ต้องมาเล่นอีกตานะครับ โอเค เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ